ถึง 50% นะคะ 50% ซึ่งวันนี้คืนกำไรให้ลูกค้าแบบสุดๆเลย นอกจากจะลดสูงสุดถึง 50% แล้วค่ะ วันนี้เราลดทั้งร้านเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอ c เซสซอรี่ค่ะ เสื้อผ้ากระเป๋า เข็มขัด รวมไปถึงเสื้อผ้าทั้งสำหรับของคุณสุภาพบุรุษแล้วก็คุณสุภาพสตรีด้วย ลดทุกชิ้นทั้งร้านจริงๆค่ะ สูงสุดถึง 50% นอกจากนี้แล้วค่ะ รอบสุดท้ายและวันสุดท้ายของการแจกคูปองใบนี้ด้วย ใช้ได้วันสุดท้ายแล้วนะกับคูปองมูลค่า 200 บาทค่ะสำหรับลูกค้าที่ช็อปครบ 2,000 ลดเลยทันที 200 นะคะ ลดเลยทันที 200 ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะลูกค้าท่านใดที่ซื้อไม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่ก็ตาม และมี เป็นใบเสร็จอยู่ในมือค่ะ ไม่ว่าจะมูลค่าเท่าไหร่ 100 200 300 เอามาลุ้นค่ะ จับฉลากรับเป็นผ้าพันคอมูลค่ากว่า 500 บาทจาก PORTLAND อีกด้วย นอกจากนี้ค่ะ PORTLAND ของเราอย่างที่หลายท่านถามว่าตอนนี้เราเป็นคอลเลคชันไหนแบบไหนอยู่ PORTLAND ตอนนี้เป็น Winter Collection ค่ะสำหรับการส่งท้ายปีหน้าหนาวแบบนี้ค่ะ ให้ทุกท่านได้อย่างเต็มที่เลย กับโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 50% นะคะ และลูกค้าท่านใดเข้าตอนนี้วันนี้รอบสุดท้ายแล้วกับการแจกเป็นคูปองมูลค่าถึง 200 บาทให้กับลูกค้าไปเลย ซื้อ 2,000 ลดเลยทันทีวันนี้ 200 ไม่ใช่ว่าแจกวันนี้ลดพรุ่งนี้นะ แจกวันนี้ลดวันนี้ค่ะ ซื้อ 2,000 ลดเลยทันที 200 และยังลดได้อีกค่ะ